เปิดฝาแบตไว้นะครับ ไม่เปิดนี่ มันจะทำให้แบตเรา เสื่อมประสิทธิภาพเร็วนะครับ
และ
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ
ก่อนพยักหน้าสัญญาณให้ออก
เดี๋ยววันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่
โดยมี
เพื่อนๆถามมานะครับว่า
นายอยู่ตรงกลางแล้วทศปิดท้าย
ถ้ามีแผงเราจะชาร์จตรงกับแบตได้เลยไหมนะครับ
แคบลงเหลือทางนิด
เนี่ยนะครับ แผงของผม แผงตัวนี้เป็นแผง
เรื่อย เสียง
330 วัตต์นะครับ
ร้องกันมาเรื่อย
แผง 330 วัตต์ของ Sunfree นะครับ
ระหว่างภัย เพราะเป็นปกติเมื่อเห็นมนุษย์สามคนเดินผ่าน
คือ เพื่อนเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มี control ชาร์จเราจะชาร์จจากแผงตัวนี้
ตัวใหญ่ วิ่งเข้าไปอยู่ในกิ่ง
ลงไปในแบตได้เลยไหมนะครับ
รู้สึกคันไม้คันมืออย่างติด
คำตอบก็คือ
แต่ก็กลัวว่าหมูป่าตัวดังกล่าว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้แบตตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้มีแรงดันนะครับ มีแรงดันอยู่ 9.1 โวลต์นะครับ
พ่ออยากได้กล่องอันนี้
เดี๋ยว เราจะไปลองกันนะครับว่า
พ่ออยากได้กล่อง
เราจะชาร์จแบตตัวนี้นะแบตลูกนี้
พ่ออยากได้กล่องอันนี้
มันคือรอยเท้าของสัตว์
เราจะชาร์จแบตลูกนี้
ขนาดเขื่องตัวหนึ่ง
ประมาณ1ชั่วโมงนะครับมัน
ข้างรอยเท้า
ไปแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ก็มีมูลของมัน ที่กิ้งก่า
ที่เพื่อนๆถามมาว่าชาร์จได้ไหมนะครับเนี่ย
คาดว่าเป็นหมูป่า
มันชาร์จได้นะครับ แต่ เราต้องมีการระวังนิดนึงนะครับ ก็คือ1คือ
เรื่อยๆเหมือนจะเดิน
แรงดันตัวนี้มัน 37 โวลต์นะครับ แต่แบตเรามัน
กับว่ามันไม่สนใจอาการบาดเจ็บ
แค่ 12 โวลต์นะครับ เราต้องเปิดฝานะครับ
การ ตอนอยู่ต่าง
ขั้นตอนในการชาร์จตรง หรือว่าพวกนี้เราจะ ใช้เกี่ยวกับพวกการสลายซัลเฟตต่างๆของแบตเตอรี่นะครับ เปิดฝาแบตไว้นะครับ ไม่เปิดนี่
ๆได้การ
บรรลัยการช่างเลยนะครับ
ทีเลี้ยวซ้ายทีเลี้ยวขวาจะอยู่ แต่ที่สุดมันก็กลับมาที่ด่าน
ผมจะเปิดฝาไว้นะครับ
ไม่หยุดไปมองซ้ายขวา เอางี้ไหม
ทีนี้ก็
เดินเรียงหน้ากระดานดูซิมันจะแยกไปทางไหนอีกเดี๋ยวก็รู้ ทศเสนอแผนการ
เอาบวกใส่กับบวกเลยนะครับ
สีหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่เป็นห่วงดนัยมากนัก เพราะเด็กก็เรียนรู้จากของเขาและเขามาไม่มากก็น้อย แต่นี่เป็นสัตว์ที่อันตรายกว่า
บวกใส่บวกลบใส่ลบ
ถึงชีวิตตัวแรกที่ดนัยต้องเผชิญพรานมือดีและพรานมือใหม่จำนวนไม่น้อยที่ต้องพลาดท่าจบชีวิตให้กับสัตว์ที่เรียกว่าหมูป่าเผลอๆมากกว่าจะโดนสวนตบหัวเสียอีก
ครับ และทีนี้สาย
มองหน้าพ่อลูกสลับกัน
ดำแดงบวกลบเนี่ยครับ เราก็เอามา
พอรู้จิตใจดิเรกกำลังชั่งใจเรื่องอะไรอยู่
ใส่กับ
จึงรีบตัดบทเพื่อให้ดิเรกตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใส่ปุ่มลบนะครับใส่ขั้วลบนะครับ
เราเดินห่างกันไม่เกิน 5 เมตรดีไหมวะ มีอะไรจะได้ช่วยกันไม่ทัน
นี่ก็ใส่ขั้วบวกนะครับ
เขาเสนออีกครั้ง ดิเรกมองหน้าลูกชาย จนดนัยรู้สึกหงุดหงิด ที่พ่อของเขาไม่เคยเชื่อมั่นมือเขาเลย พ่อไม่ต้องห่วงผมหรอกนะ ถ้ามันชาร์จมาผมยิงไม่ได้ ผมก็แค่ทิ้งปืนแล้ววิ่งหนีขึ้นต้นไม้ใหม่
ตอนนี้แดดนะครับ แดด
ปู่ผมสอนมาหรอกนะ
วันนี้เพิ่งแดดออกนะครับ
เขาไล่ยาวเสียงประชดประชด
หลังจากพายุเข้า
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ สมกับเป็นหลานชายคนกลางของลุงหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า
เราก็ จะมาดูกันทีหลังนะครับว่ามัน
โหดหัวเราะชอบใจ แต่ดิเรกก็สายตาพิฆาตมา
โอเคไหม
ทำเอาต้องหันหน้าหนี บอกว่าเดชา
ตอนนี้ไอ้
คล้ายชายโพกผ้าขาวม้า
ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ
เขาตอบแค่พยักหน้าโขนกลับ
ผมก็
ก่อนเดินไปรวมกลุ่มกับพาน
มาต่อกับตัว control charge ตัวนี้เพื่อวัดดูโวลต์นะครับ
ชวน
เพื่อวัดแรงดันนะครับ
พ่อพระเอกหรือไงดนัย
ตอนนี้
พานชวนถาม
แรงดันได้ 12 นะครับจากแต่ก่อนนะครับเป็น
พระเอกกับผีละสิลุง ผมปวดฉี่จะเดินไปฉี่ทิ้งกระต่าย
9.1 นะครับ ตอนนี้คือได้ 12 โวลต์นะครับ
ก็ไปเจอแม่นางก้มหน้าจะวักน้ำ
แสดงว่าถ้าเราชาร์จ
ไอ้ดาวนอนนิ่งอยู่คาคบไม้จ้องพวกเราอยู่
โดยตรงก็ชาร์จได้นะครับ แต่เราต้องเปิดฝานะครับ
ดนัยหัวเยาะ พิเชษและพานจนถึงกับหัวเราะลั่น
ที่สำคัญคือเปิดฝานะครับ แต่อย่าทำบ่อยนะครับแบบนี้เพราะว่า
ทำไมเปิดเผยจังวะเนี่ย พิเชษว่า
หนึ่งคือ
ดนัยหันไปมองในกลุ่มนั้น
ไฟ แรงดันที่มาจากแผงนะครับมันเยอะมาก
และพบว่าสายตาคู่หนึ่ง
แล้วมันจะทำให้แบตเรา
นั่นไม่ใช่สายตาของคน
เสื่อมประสิทธิภาพเร็วนะครับ
ที่ตรงต้นกระดาษนั้น สายตาเขียวคู่หนึ่ง
ก็ได้ 12 โวลต์นะครับ
กำลังจ้องมองมาที่พวกนั้น
ตามที่เห็น
ดูจากขนาดแล้ว
โอเคนะครับ
มันไม่ใช่ไอ้ดาวตัวนั้นแน่ๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง 2เด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ
ดนัยวิ่งเข้าไปในกลุ่มนั้นที่อยู่ทันที ก่อนพูดกลางกลุ่มดังว่า
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
ฝั่งัโน้น
บ
บ๊ายบาย
ทุกคนจึงวิ่งตามไป